อืม <laughs> สู้ผมไม่ได้หรอกผมมีพิษผมบอกเลย อืม นี่ไงผมมีพิษ <laughs> ตี <laughs> เออ อืม มาสิ มาเร็วเข้ามา <laughs> อืมเบรกลากล้อเลยผมอะ อืม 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 มันเบรกยังไงวะเออ <laughs> เออ นี่มาสิ <laughs> มาเลย โดนไปสองดอกแล้ว มีใจก็เข้ามา
คนดูหิวแล้วนะครับ
<laughs> มาดูเริ่มหิวแล้วเหรอ นู่นไง มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะสีชมพูนู่น นู่น แต่กินได้นะ มันคนละตี้กันไงคนละไฟกันอ่ะ คุณแจ็คพร้อมหรือยังคุณแจ็ค อืม
ผมยังไม่พร้อมเลยครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> ไม่เป็นไร ถ้าหมูพร้อมหมูเขามาเปิดเอง มาสิมาสิ
ใครหลังคุณกิมห้าสิบห้า
นี่ไงคุณหลงไง อืม <laughs> ผมบอกเลย นู่นแหละหลับพอดีอะ <laughs> จะว่าไฟนี้ ใกล้จะหมดชั่วโมงแล้วเนี่ย อืม มาสิ อืม เออ <laughs> เออ เอ้ยเอา เอาตัวเฉย อืม <laughs> เออตัวเฉย ดูท่านอนดิ